ไม่หยัง
หนึ่งสองสามสี่ หัวข่อยเมิด
เอา
เบิ้ง อีเฒ่าเจ้าเล่ห์บ่
ไม่หยัง ไม่หยังจง
เอา
เธอคือมา
กะสิแม่นอีหยังเอา
เธอคือมาแบบนี้คือน้องนี่เขาจะมาเต้น คนเฮาต้องไต่บันไดขึ้นที่ละก้าวจากการเป็นแดนเซอร์ซื่อๆก็อยากเป็นนักร้องแม่นบ่ลูก
ครับ
อยากออกฉากลำแม่นบ่ แล้วก็อยากลำเป็นแม่นบ่ลูก
ครับแม่
ทุกคนอยากลำเป็นบ่
อยากรับเป็น
อยากเออน้องนิ้วก็อยากลำเป็นน้องคนนี้ก็อยากลำเป็นนี่นี่ก็อยากลำเป็นเมิดมิแต่ผู้หน้าตาดีๆเฮาต้องปั้นเด้
ดูปากนิชานะคะฮูขี้ นี่ปากนิชาเนี่ย
น้องน้องหยังก่อนนี่
ปอนครับ
น้องปอนว่าตามแม่เด้อ
ครับ
ขึ้นนี่เดือนหงายแจง
คืนในเดือนงายแก
นาน
โอ้ ย พี่น้องเอ้ยอันที่จริงแล้วเดี๋ยวไม่ได้เอาเขามาซ้อมลำอันที่จริงแล้วเดี๋ยวอีเท่าเนี่ยลอกเขามาห้องเจ้าของ เออนี่แหละความเท่านะผู้เท่านะพี่น้องเอ้ยเท่าเพราะเท่าตายซื้อเพราะเท่าตายซื้อรอบผู้ใส่เก่าห้อง
เอา จะได้จังหวะจังสัน
จะจะไปติดกับเด้อ สิมาว่าน้องเขาอยากเล่าอยากเล่ามีอย่างเอา
อยากล้ำเหมิดน้องนิ้วก็ได้ออกฉากอันนี้เขาจะขึ้นฟ้อนเสือก็จะกหน้าตาดีมิตรผู้หน้าตาดีๆแต่งหน้าขึ้นจึงเขาต้องให้อนาคตแก่เด็กน้อย
ข่อยกระสอนไปเอาว่าต้องมาห้องข่อยก็ได้ไปห้องข่อยก็ได้เอาว่าต้องมาห้องเจ้าก็ได้เอา
สอนได้สอนได้เอาสอน
เอาเอาว่าตามรัตนวิหคมาถึงแล้ว มาดู
สอนได้อีหยังน้องเขาอยากล่ำเขาก็ต้องสอนให้เขาล่ำเข้าใจบ่ เอานิ้วว่าดูนิ้ว
ครับแม่
ขึ้นนี่เดือนหงายเจง
ขึ้นนี่เดือนงายแจ้ง
นาน แง่งเงาสว่างโลก
แง่งแง่งเงาสว่างโลก
ฝ่าบกปกหอหุ่มแสงจ้าส่องกระจาย
เงาได้ไหม
ต้องต้องมีศีลเด้อลูกต้องมือต้องอ่อนๆจังซี่เวลาล่ำต้องเฮ็ดมืออ่อนๆนำจังซี่แม่ยายจงอางเราถนัดล่ำก่อนมาต้องไปเรียนน้ำเล่าต้องมาเรียนน้ำแม่
ครับ
แม่จงอางเนี่ยเราถนัดล่ำก่อนล่ำทั้งสันล่ำและต่างๆนานาแต่ล่ำขอนแก่นต้องแม่ไฝ เข้าใจบ่
บานี้เอาเอาล่ำบานี้ ฉันนี่เป็นกระเทยเทา ว่า
ฉันนี่เป็นกระเทยเถ่า
ไปหาผ้าลูก
ผัวว่าเอาจนข้างควร ผัวว่าเอาจนข้างควร
หัวว่าเอาจนข้าง
อย่าว่าลูกอย่าว่าอย่าว่าไม่น่ารักไม่เอาไม่เอา
น่ะ ล่ำก่อนนี่นี่นี่เบิ้งโหลดซุ้มกระเทยเทาผัวว่าเอาจนข้างควร เป็นกระเทยข้าแต่มวลลูกศิษย์บ่าวซ้ำหน่อยมีเป็นร้อยเพิ่นสิสอน เพิ่นว่าบ่เอาผัวเพิ่นก็บ่ได้เดือดร้อนอาศัยอยู่ถ้ากินเด็ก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 ลูกคนไทยคนเจ๊กนั่นผ่านมาจนหมดสิ้นสอนจนวินไม่ใช่ไฟกระทนใด รอเอาแดนเซอร์ผู้ชาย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 มาเรียนในห้องมานวดขามานวดแข้ง
ป้าไปไหนก่อนรับมาตาใส
เฮ้ย
มันได้ก่อนรับมาแต่ใส่วะ
บ่ได้เดาก็มีแหงมันถือใจอีเฒ่าบ่แดกเขาก็บ่ตาย เฒ่าปานใด ก็บ่ได้ขี่ไล่ถึงสิแกก็ยังฟิตพูนไปสอนอียูยูยูเลียอีโลกจิตเนี่ยแต่ยาอีขาอ้วนพุ่น
ยูเลียมานี่ยูเลีย เธอมีลูกศิษย์เอกของเธอเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วเธอสิมาญาติน้ำฉันเฮ็ดหยัง
อืม
นั่นลูกศิษย์เอกอวยกองไปทางนั้นดูลูกนั่นคือลูกศิษย์เอกของแม่จงอาง
สวัสดีค่ะ
สุดท้ายก่อน
นั่น
ยูเรียค่ะ
สิไป อนิจจาเกิดมาเป็นยายไฝกระเทยแก่ เขาเรียกแม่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 เรียกยายนะอายเขา
ฉันนี่ภูมิใจล้น
พวกวัยรุ่นต่างมองดูสภาพเทาๆมันไม่เอาผัวไม่มี หีขึ้นลา
สวัสดี